ครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อมื้อนี้ พาพี่น้องมาหว่านแหตอนกลางคืน <laughs>
วันนี้หมานมากครับหมานมาก
หว่านไปได้สักพักแล้ว มาถือว่าทายเนาะพี่เทพเนาะ
ครับโอ้หมานมากเลยวันนี้ได้กุ้ง
ก็ เอ๊ะเบิ่งกุ้งเขาครับผม
ครับหมานครับหมานครับครับพี่น้อง
เออหมานโตบักใหญ่เลยนี่
คนไงครับโยเบิ้งแขนผมก็ได้นะ
อ๋อ เดี๋ยวแขนเทียบเบิ่งครับ แขนพี่เทพบักใหญ่ได้สันพี่เทพกับบักใหญ่ครับ
เฮ้ยแหวงอ่ะ
กุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำครับกุ้งแม่น้ำ
เปิดสดเลย
โอ้ ตัวใหญ่ครับว่ะ
ใหญ่ครับเดี๋ยวเทียบกับตัวนี้เบิ่งได้มาสองตัวแล้วครับ
ป๊อด ได้สองตัวครับได้สองตัวมันนี่เลยดูเบิ้งกล้ามมันด้วย
เออ
โอ้
หมดเลย
ครับครับหมานหมานมือนี่หมาน
เดี๋ยวเบิ้ง เบิ้งป่าเขาก่อนเบิ้ง
พูดว่าปลา
เอามาบานสักพักอะไรเห็นว่าได้ท้าย
ครับ
<laughs> ว่าสิว่าท้ายครับผมเป็นพวกปลาขาว รุ่น งามๆครับผมคืนนี่
ปลาไทยครับปลา
กสิ
ไทยปลาขี้ขม
กสิบ่ค่อยได้ท้ายตอนวานนะพี่เนาะเนื่องจากมัน
ครับ
ต้องเขาต้องใช้ความมืดในการวาน
แมนแมน
เขากสิมาสรุปผลช่วงเขาได้ละเอาขึ้นมานี่แหละ
ครับ โอ้เดโอ้ เบิ่งกล้ามดูเง่าครับคุณบาทดู พูดอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้ยขาศอก
เดี๋ยวเทียบเบิ้งพี่เทียบเบิ้งไม่เบิ้ง
เป็นศอกเลยนะ
ศอกเลยครับ
โอ้ยเง่าอุบาทเลย
<laughs> ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ของแท้ครับของแท้
ของแท้หมานี่เลยมื้อนี้
ของแท้ครับของแท้
มาใส่เบ็ด
เมื่อนี้มัน
มาใส่เบ็ดแล้วก็มาวานแหครับพี่น้อง
โอ้มันหนีบ
มันหนีบบ่ขึ้นหนีบแฮง เดี๋ยวต้องจับมันไว้เดี๋ยวเพื่อมันสะบัดกล้าม
ขาดขาด โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวเทียบกับตัวนี้บ้างพี่ ไอ้ที่แกะออกเลยครับ
โอ้โหนาวๆด้วยวะ อ่ะจับจับไปก็ได้ ว่างมันหนีบมือได้
เดี๋ยวจะเทียบมันกับตัวแรกครับผม
ตัวแรกตัวแรกบ่ใหญ่ปานไหนครับแต่ว่า
อันนี้
โอ้
เป็นกุ้งแม่น้ำครับผมเนาะ
กุ้งแม่น้ำครับกุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำธรรมชาติครับ ตาแดงจึงเลยได้มาสองตัวละตัวแรกกับว่าได้ทาย
ได้สองตัวครับเมื่อนี้ครับ
ว่าสิบ่ทายผมเนี่ยตัวแรก
ครับ
มันดีดบ่มันดีดมันดีดเด้งบ่
โอ้โหนะมันมันมันไอ้อาจสิกล้ามมันยาวว่าอาจสิบดเด้งคือกุ้งฝอยละมั้ง
นะ เอาเทียบกันสิก็ได้พี่เทพจับให้มันอยู่
ว่ามันหนีบมันหนีบปรากฏ มันหนีบปรากฏเอา
<laughs> นี่ปรากฏ
อ้าว
เอาพี่เทพจับเลย
ครับ โอ้คักคักสองตัว
เนี่ย สองตัวครับผม
สองตัวมาคักเลยครับ
เออ
เบิ่งเอาครับเบิ่งเอาเบิ่งกล้ามมันนะเงาคักวะ โอ้ไงคักอยู่ไอ้ตัวนี้ไหม
ครับผม
โอ้ป่าเขาก็ได้ครับเมื่อไหร่หมานหมาน
หมาทั้งปลาหมาทั้งกุ้ง
หมานนี่ป่ามันกุ้ง
โอเคครับเดี๋ยว
ปึ๊บ ครับ
หมดปลาก็นะเฮากระสัน
ครับปลดป่าก่อนเพื่อเพื่ออา อาจจะได้ตื้มกันเดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกทีนึงครับเดี๋ยวหาเรื่อยๆครับ
ครับผม ครับผม เป็นช็อตช็อตไปเนาะ
ครับครับ
เพราะว่าเขาต้องใส่ความมือครับผมขอโทษขออภัยหลายๆครับผม
ใช่แมนครับแมนครับเออหนีบมันหนีบมันหนีบมือเอา ไอ้ไอ้
โอ้นี่เจ็บที่กันเด้อนะมัน
ว่ายังไงปรากฏนี่วะ
เนียงปลาคดผมหักไว้นี่ครับเป็น
โอ้หากว่าเห็นปะ
เป็นปลาเบ็ดดอกไม่ยามเบ็ดพร้อมครับ
ใส่ใส่อ้า
เอาอันนี้ไปก็
อ้า
โอ้
อ้า
กล้ามคมหักด้วยนะครับ
ตามไง ได้ไอ้ได้แค่ปูหนีบ กุ้งหนีบเอ้า
เจอเจอกุ้งนี่
โอเคครับโอเคถือว่าหมันครับหมัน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 ได้ทุกปรากฏปรากฏกระโตใช้ได้ครับเนี่ยครับปรากฏ
ครับผม
ถือว่าใช้ได้
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด อ่าครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปลาก่อนครับ
ครับครับ
กดปลาก่อนกดปลา
โอเคครับกดป่าเขา
อ่าครับกดปลาครับ
ป่า ป่าสมานอยู่
หมานหมานครับ ฝนตกทั้งทั้งหลังเขื่อนครับ
โอ้เดี๋ยวมึงครับเดี๋ยวมึงเลย อ่าเป็นไงครับ
หมานอยู่หมาน
เป็นพวกปลาขี่ผมครับ
ผมคือปลาอีไทยอ่ะบ้านน้องปลาอีไทย
เออ ใช่
นั่นนะครับนั่นแหละหลายหลายหลาย เดี๋ยวเพิ่งไปเรื่อยครับเพิ่งไปเรื่อยแล้วเสียหมานได้กุ้งเอง
น้ำน้ำกับเสียงดังจักหน่อยดอกครับ
น้ำน้ำมันไหลครับน้ำมันไหล
เป็นฝาย
น้ำไหลมาตั้งแต่เขื่อนครับเขื่อนปานบุรี
ตัวงามเนาะ
งามงามงาม
ว่าไข่ไข่ก็แบบไข่ออกเลยผมก็คือ
ไทยอยู่นะ
นั่นนะครับ
อ่าเมื่อนี้ที่ว่าเขาไปคั่วแต่ผมไทยอยู่นะ
เดี๋ยวจะกล้วยไข่
โอ้ยได้ไข่ได้สองถ้วยแล้ว เดี๋ยว อยากกินเมื่อใดเลย
หมก
เออเดี๋ยวมกกิน เมื่อนี้เขาก็มกอยู่แต่ว่า ล่องล่องมกเบิ่งอ่ะนะ เขาจะมันขม
ต้องล่างออกดี
วันนี้ วันนี้มันก็เลยว่าผมทางก้อนน่ะเอาไปเมีย เมียเป็นคนเฮ็ด เอาหมดทั้งขี่ทั้ง
<laughs>
ว้ามันก็กินไม่ได้แล้ว
นี่ครับป่ารวม
ครับป่าร่วมครับป่าร่วม
เดี๋ยวจะเบิ้ง แหต่อไปครับผม
ครับผม
อ่าเที่ยวนี้ครับพี่เทพ
ฮะ
เป็นยังไง มาแล้วครับผม
หมานหมานหมานคือเก่าครับหมานคือเก่า
ปลาขาว ปลาขาวปลาตะเพียนนะพี่เทพเนาะ
อ่าปลาตะเพียนปลาตะเพียน
รุ่นนี้ครับผมหมานอยู่
เพียน
ว่ามันสิบ่ถือ เปิดหนึ่งอยู่
พอได้อยู่ครับพอได้อยู่พอได้อยู่
พอได้ครับ
นี่ปลา
ปลา ถือต่อไหม <laughs> ที่ได้ต่อไหมเนาะวางถือกุ้งอยู่ก็เนี่ย ต่อไหมไง
นี่กุ้ง
ยืนต่อไหม
ก็ใส่หมดนั่นแหละ แม่น้ำ ว่าคนไหน
เดี๋ยวเรื่องเขาแตกพัน
เออ
ไหน งาน งานสิบคือแล้ว ตายอยู่ทั้งถึง โอเคครับ โอเค เฮ้ย ใส่งามๆ
โอ้ตัวนี้
มาแล้วครับกุ้งตัวที่สามครับพี่น้อง <laughs> เกือบออกพอดียังวะ
ตัวที่สามโอ้ ย โอ้เกือบออกเออเกือบออกเกือบออกแม่
เกือบออกพี่น้อง ว่าเบลซาวทันครับ
เออ
จับทันเห็นขึ้นมาเอ้าเลยจับซาวทัน เลือบเลย โตซ้ำโตมาหันเลยครับเมืองทรงแล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ปลาไม่ค่อยถือไปแต่มาถือกุ้งครับสดนี่ <laughs> อ่ามาเบิ้งครับ
มามาเบิ้งนี่ครับมาเบิ้งนี่ เทียบกันครับตัว ตัวของย่าน่ะ
อ่า ตัวนี้หนักจะน้อยก็ร้องก็น้อยหนึ่งป่ะครับ
ห้องเขาหน่อยหนึ่งสมาไก่เคียงกันแหละ
อ่าใกล้เคียง
ใช่ใช่ไก่เคียงกันเลย สามตัวแล้วครับเมื่อเนี่ย
สามตัวสามตัว
สามตัว
เอาทีเลยครับขึ้นมาสูงๆก็ได้ บนนี้งาม
เรามาเทียบกันปะ
เออเทียบกันเบิ้งก็ได้ครับผม
นี่ไงน่ะ เอาออกเอาออกปะ
เดี๋ยวออกมาก็ได้
จับงานมันนี่จับกล้ามมันนี่แล้วจังมันนี่
จับเนี่ย
นั่นเห็นปะ
โอ้ เลือดแตกเลยหนีบมือ
บอกแล้ว
<laughs> โอ้
มันหนีบมือเขาเก็บก็ได้
ปาดโต
มันธรรมดาเนี่ย
หนีบกลับเลยครับผม
เขาก็ บ่เคยถือกุ้งหนีบเสียเนี่ยเขากับหัวก็ เห็นกุ้งใหญ่ๆนี่แหละ
เออ
สามตัวมั้งเนี่ย
สามตัวครับสามตัวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวให้พี่น้องมึง
เลือดแตกอัญญาเลย <laughs> เลือดแตกเลย
เดี๋ยวดอกเลยบ่ ถ้ามันยาวเนาะคมกว่าดอกเนาะ อ้าวนี่ครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
ติดหัวปะ
ติดหัวปะ
ติดหัวเอาตัวนี้มานี่ก่อนก็ได้
อ่าตัวถือไว้ เดี๋ยวนี่งามขาด
อืม
อ่ะ
กุ้งแม่น้ำครับผม
นี่นะครับนี่ครับ กุ้งแม่น้ำครับ โอ้ใหญ่ครับคุยสองตัว
น้ำมาปลากระมากุ้งกระขึ้นครับผม
โอ้สองสองตัวนี่ตัวใหญ่ครับ
ตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าตัวแรกเอ้ตัวที่สองน่าจะใหญ่กว่า
อ่ะ
โอ้สูสีกันเลย
สูสีสูสี
สูสี
สูสีเลย
สีครับตัว
สูสีสูสี นะอีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ตัวน้อยเราตัวนึง อ่า ตัวตัวล่องๆปรากฏบ่ไทยแล้วครับปรากฏ <laughs> เบิ้งกุ้งอย่างเดียวครับ
ปรากฏเดี๋ยวพยายามเบ็ดผุนละจังดีได้
เออ ปรากฏเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพยายามเบ็ดครับ ผมก็ได้ได้ได้เติมกันอีก
ครับ
เอาทั้งกุ้งทั้งปลาแหละครับ
โอ้โหมาแล้ว
ได้มาหาเรา
สามตัวแล้วพี่น้อง
สามตัวครับพี่น้อง
อืม
สุดยอดครับ โอ้
ยอดเลย
มือกล้ามมันนะครับ
เออ ตัวแรกตัวที่หนึ่ง
เออ
ตัวที่สอง
ครับ
ตัวที่สาม
แน่นแล้วครับ
อ่า
อาจจะมีตัวที่สี่ก็ได้ครับเดี๋ยวถามเบิ้งครับ
<laughs> ครับผม เดี๋ยวติดตามครับผมพี่น้อง
ครับเดี๋ยวถามเบิ้งครับเดี๋ยวถามเบิ้งพี่น้อง
ครับครับ ครับผม
หมัน โอ้หมันหมัน
มาครับผม
หมันครับหมันหมัน
บาทนี้ เต็มแหเนี้ย
โอ้
<laughs>
หมันหมันหมันครับหมัน
เต็มแหเนี้ยเลยครับผม
หมันครับหมันครับ
ปีผม
ปลาขี้ขม
ผมตัวใหญ่ๆ
ปลาอีไทยหรือปลาขี้ขมเนี่ยนะครับ
ครับผม
แล้วนี่เพื่อนเอิ้นว่าปลาขี้ขม
มาเลย เอา หลายเติบแล้ว <laughs> เรื่อยๆครับผมพี่น้อง มามวนน้ำกันเด้อครับผู้ใดอยากมาวานแหมาโลดอำเภอปานบุรีนะครับผมเนาะ
ครับผม
วานแหยามคืนวานในความมืดครับผม สายไฟบ่ได้พี่น้อง
ปลามันเห็นอืมปลามันเห็น
จอบเอา เออ กุ้งว่าถือว่ารอบนี้
<laughs> โอ้นี่ก็ถือว่าหมานแล้ว
เออ
เป็นสิบ ตัวใหญ่ดีครับปลา
ครับผม
ปลาขี้ขมค่อนข้างดี
ผมก็ตัวอ้วนเนาะ
อ้วนดีอ้วนดี
นี่นะ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับผม
ถือว่า ตัวใส่ได้ครับ ใส่ได้ใส่ได้
เป็นตัวน้อยตัวใหญ่ปนเปกันไป
ครับ บ้านเขาเอื้อนปลาอีไทย
อีไทย
เออ
ไข่บ่วะนี่ครับ
ไทยไทย
เนี่ยโอ้
ไทยทุกตัวมือเศร้าเขาคั่ว
อีไทยโตงามๆครับผม
ไทยทุกตัว
ประมาณ สิบสิบตัวโล
อืม
สิบสองตัวโล ตัวใหญ่
ครับถือว่าใส่ได้ครับ ปลาอ้วนดีครับปลาอ้วนดี ปลาแม่น้ำครับ ปลาแม่น้ำปาน
อืม
มันสมบูรณ์ครับ
นะ
อาหารการกินมันหลายแม่น้ำกลาง
บางนี่หมานครับ
อืมหมานอยู่หมานอยู่บางคือว่า
เคยได้ครับผม
อืมโอเคเลยบาง ว่าสุดยอด โอ้ โอ้ดูละ
ผมไม่เกิดฮะเบิดแล้ว
แล้วเรา
ผมโอ้ พี่เทพยกเบิ้งเดี๋ยวล้าปันได้แล้วครับผม
โอ้เปิดตรงนี้ครับ
เติบนึงแล้วครับพี่น้อง โอ้โห ขาวอีไทย
อ่ากิโลได้ครับ
อ่า ครับครับครับเดี๋ยว
ปลาไม่ค่อยถือครับ
ติดตามเรื่อยๆครับผม
ครับผม
โอเคครับผม
หมานอยู่ครับหมานหมานอีกแล้วครับหมานอีกแล้ว
มาอีกแล้ว ตอนนี้ปลาอย่างที่ปลาตะเพียนกันปลาตะเพียนนี่ดิ
อืมตะเพียน
ตะเพียนขาวตัวงามๆครับผม อื้อหือ บาทนี่
ปลาตะเพียนแล้วก็ปลาขี้ผม
สวยหรู ปลาตะเพียนนี่ดิตัวนี้โอ้ปลาตะเพียนนี่ปลาตะเพียนครับผม
อืม
ไข่บ่พี่เทพ
ไข่ ไข่อะไร
ไข่สิว่าท่านแก่ปานไหนนะครับเนาะ
อืม
ตัวงามๆของผมปลาตะเพียน
ยอดยอด
นี่แต่ปลาขาวล้วนๆ <laughs> นี่ปลาสีอื่นเลย
กุ้งมาท่านได้เจอเยอะ
กุ้งมาท่านเจอเลยครับผม เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> เสร็จแล้วครับ
กุ้งมาท่านเจอเลย
ไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวบางนี่พักก่อนจะเข้าเนาะปลามันขึ้นมาอีกไหมก่อนนะผมเนาะได้สิลงไปวานไหม
ก็ได้ อืม
เดี๋ยวกุ้งมันขึ้นมา
อืม
เดี๋ยวกุ้งมันขึ้นมาก่อน แทงหลัง
หลัง
ลมจะฝนอยู่ตก
ผมเรื่องหรอก ป้าผม
ลมอยู่ที่เนาะ
ตกขึ้นเลย ป้า ผม นี่ก็ลบหมดมือ
ลมพัดลมเนี่ย
ป้าที่ ทานเบ็ดไว้แต่ว่าที่ใต้ใต้กบใต้เงื้อโอ้ตบตก
เป็นตกแห้ง
ก็ได้มาหาป่า
ปลา
ฝนตก คาดแผนไว้เตรียมไล่กบแล้ว ฝนเกิดฝนตก เลยมากหาปลาเพื่อกัน งามงาม
โตใหญ่งามดีครับ
งามงามงาม สุดยอดสุดยอด หวานหวานหวาน ปลามัน มันขึ้นไปทั้งเทิงบ่ อยากข้างล่างเนี่ยนะ
ว่าแล้วซุปตั้งเทิงแล้วลงมา
แล้ว
ซุปตั้งล่างก็จะขึ้นไปได้แบบนี้
แล้ว ถ้าคืนนั่งลงอยู่เนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็ขึ้นลงไป ใส่ให้เรา ลงแล้ว
ครับผม บาทนี้ก็หมานคือเก่า กสิพอแล้วล่ะสิกลับบ้านแล้วล่ะครับ บาทสุดท้ายแล้ว ปลาก็ยังขึ้นดีคือเก่าเนาะพี่เทพ
อืม
แต่ว่าบ่ไหวแล้วครับผม พอแล้วล่ะ
ปลาขึ้นเรื่อย
ปลาขึ้นเรื่อยๆคือเก่า
ๆวานกัน
มานกระถือเรื่อยๆ
เรื่อยๆ
มาดึกแล้วล่ะ ก็แม่นหน่อยครับผม ปลา หมานจากโลพิเทพ
ดาวถือว่า
<laughs> หลายแฮง
เออหลายครับเยอะ
แม่นเป็นสิบคุณบ่ครับ ถึงบ่
เกือบถึงหมดละ
เกือบถึงแล้วครับผม
เออ เกือบสิบหมดละ
ครับ ครับผมกับบาทสุดท้ายแล้วกะลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับผมเนาะ
ครับ
พี่เทพ
สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้บ่าวเบลลูกอีสานเด้อครับเด้อครับ
ครับผม ครับ
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปครับขอบคุณครับ
ครับผม ไปกับภาพ นี่เด้อครับพี่น้องมันหมานครับผมปลาขึ้นนี่ก็ได้ พอแล้วครับเหมาะสมกับเวลาครับผมสวัสดีครับ